เห็ดนะคะ
วันนี้เราไปสุ่ม
เดินทางไปที่
ไปสุ่มดูป่าเห็ด
สุ่ม สุ่มป่าเห็ด หรือหรือจะเป็นเราวันเราที่ปิดฤดูการเก็บเห็ดแล้วก็ไม่วัน่นี้
แม
ถ้ามันไม่ออกวันนี้เราก็
ถ้าไม่ออกวันนี้เราก็มาพรุ่งนี้
ถือว่า ปิดฤดูการเก็บเห็ด
คันคันมันออกวันนี้พรุ่งนี้เราก็มาแต่เช้าหน่อยเนาะ
ของปีนี้
โอเคไหมนะเพื่อนรัก
ถ้ามันออกวันนี้เราก็นอนอยู่ตรงนี้เลย
เออเราก็นอน
ถ้า
โอเค
เลย
ถ้ามันออกวันนี้เราก็ไม่ปิดเราก็เปิดต่อ
โอเค หล่อเลี้ยงชีวิตหมู่เฮาเจ้าคอยเอามา
วันนี้มากับเพื่อนเพื่อนอะไรนะ
อ้อยเพื่อนรัก
ออยเพื่อนรัก แล้วก็
กับ กับ
นะนายเพื่อนรัก
นายเพื่อน
นายเพื่อนรัก ถ้าได้มาแล้วเป็นเพื่อนกันหมดเลยนะคะ
เฮ้ย
อันนี้โชเฟอร์ คนสวยของฉัน งาเพื่อนรัก
แล้วก็โชกกันตลอดทาง